ผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเรมเดซิเวียร์ในครั้งนี้ค่ะ คือแอนโทนี ฟาวชีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา นี่จึงทำให้คนทั่วไปมองว่ายาเรมเดซิเวียร์จะช่วยแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ฟาวชีได้อธิบายถึงผลการทดสอบเบื้องต้นของยาเรมเดซิเวียร์ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ป่วยที่ได้รับยาหลอกพบว่ายาเรมเดซิเวียร์นั้นจะช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้น โดยใช้เวลาฟื้นตัวเพียง สิบเอ็ด วัน เมื่อเทียบกับยาหลอกที่ใช้เวลา สิบห้า วันค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังช่วยลดอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยอาการวิกฤต โดยยาเรมเดซิเวียร์นั้นจะช่วยให้อัตราการเสียชีวิตลดลงเหลือร้อยละแปด เมื่อเทียบกับยาหลอกนะคะ ที่อัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ แต่ว่ายาตัวนี้ยังไม่ถือว่าเป็นยาที่ใช้รักษาโควิด สิบเก้า ได้จริงค่ะ เนื่องจากว่าผลการศึกษาดังกล่าวเป็นเพียงการศึกษาในเบื้องต้นเท่านั้น และยังไม่ผ่านการคัดกรองคุณภาพผลงานการวิจัย ซึ่งจำเป็นต้องเปิดเผยรายละเอียดของการทดสอบทั้งหมด เพื่อให้มีการถกเถียงเรื่องความถูกต้องของผลการศึกษา โดยบริษัท Gilead Science ของสหรัฐ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ยาเรมเดซิเวียร์เตรียมเผยแพร่รายละเอียดของการทดลองในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐ เตรียมจัดให้มีการอนุมัติฉุกเฉิน เพื่อเปิดทางให้ใช้ยาตัวนี้รักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของยาตัวนี้ เนื่องจากว่าการทดสอบในประเทศจีนก่อนหน้านี้ พบว่ายาเรมเดซิเวียร์นั้นไม่ได้ช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นค่ะ และไม่สามารถลดไวรัสในกระแสเลือดได้อีกด้วย แต่ก็มีรายงานนะคะว่าการทดสอบนั้นถูกระงับไปก่อนกำหนด และยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของการทดสอบ จึงไม่สามารถสรุปได้นะคะว่ายาตัวนี้มีประสิทธิภาพในการรักษาจริงหรือไม่ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแถลงเรื่องการจัดตั้งคณะทำงานพิเศษค่ะ มีชื่อว่า Operation Warp Speed เพื่อเร่งพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ ตามปกติแล้วการพัฒนาวัคซีนจะใช้เวลานานหลายปี หรืออย่างเร็วที่สุดนะคะ น้อยๆเนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า สิบแปด เดือนขึ้นไป แต่ว่าคณะทำงานชุดนี้ตั้งเป้าพัฒนาวัคซีนให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ค่ะ หรือประมาณ แปด เดือนนับจากนี้ ซึ่งหากทำได้สำเร็จก็จะเดินหน้าผลิตวัคซีนให้ได้ สามร้อย ล้านโดส ในเดือนมกราคมปีหน้า เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการในประเทศนั่นเองค่ะ โดยผู้ที่อาสาเป็นหัวหน้าคณะทำงานชุดนี้นะคะ ก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะดึงบริษัทผลิตยา บริษัทวิจัยที่กำลังพัฒนาวัคซีนประมาณ แปดสิบ ตัว มาทำงานร่วมกับหน่วยงานของรัฐและก็กองทัพ เพื่อย่นระยะเวลาในการพัฒนาวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ไม่ต้องให้ต่างฝ่ายต่างทดสอบวัคซีนของตัวเองอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าจะให้มารวมตัวกัน และสหรัฐจะจัดสรรทรัพยากรให้ผู้พัฒนาวัคซีนทั้งหมดมาทำการทดสอบพร้อมๆกัน และดูว่าวัคซีนตัวไหนที่มีความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จมากที่สุด จากนั้นก็จะเน้นพัฒนาวัคซีนตัวดังกล่าวค่ะ รัฐบาลสหรัฐประเมินว่าจะต้องใช้งบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐกับคณะทำงานชุดนี้นะคะ โดยจะจัดสรรงบประมาณที่มีอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องขออนุมัติจากสภาคองเกรสค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือ ถ้าหากเร่งเวลาพัฒนาวัคซีนให้เร็วกว่าที่ควรจะเป็น อาจจะทำให้เกิดข้อบกพร่อง หรือผลการทดสอบที่ไม่สมบูรณ์ จนทำให้วัคซีนที่พัฒนาขึ้นมา แทนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาการแพร่ระบาด ก็อาจจะส่งผลร้ายแล้วกลายเป็นอันตรายต่อผู้ใช้เสียเองค่ะ